เดี๋ยวเรามาขอเริ่มรายการถามเรื่องอาหารนะครับ ว่าวันนี้แล้วกินเป็นไงบ้างเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากพี่ตั้มก่อนนะครับพี่ตั้มว่าไงครับรสชาติวันนี้
คนอื่นก่อนได้ไหม
เออก่อน อ๋อได้ครับเดี๋ยว
Lady first lady first
อ๋อ lady first ครับหรือ lady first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  เอาเลยเขาบอกต้องเริ่มจาก lady first ก่อนงั้นก็ต้องมาสัมภาษณ์ lady first ครับเราเริ่มจากน้องกิ๊กก่อนครับมันมากินหมูกะทะเป็นไงบ้างครับวันนี้ โอ้กินเยอะเลยเหรอ คุณหมีครับ คุณหมีครับ เอมครับคุณโบครับคุณโบ ยังไม่อิ่มเลยเหรอครับ โอ้ย
ขอเบียร์ก่อนนะ
แล้วแต้มแล้วครับแต้มแล้วครับแต้ม
มันมากค่ะ
มันมากเลยครับ
มันมาก
อ๋
อิ่มเลยค่ะกินมัน
อนี่ฝีมือคุณแต้มกินทั้งหมดนี่คุณแต้มแล้วครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ แล้วไล่มาครับ พี่ปูครับ กินแล้วเป็นไงครับอาหารรสชาติวันนี้กินหมูกะทะ ไม่ได้กิน
ต่อยพ่อตาหรือ
ครับ
พ่อตาหูถูกเสมอครับ
แล้วคุณเจล่ะครับว่าไงครับ
ขอแค่พูดแค่สามคำได้ไหมครับ
ได้
เหมือนพ่อตาครับ
แล้วพี่ทรายครับว่าไงครับอาหาร อิ่มอืดแน่นนะครับ
อิ่มจุกเสียบ
เอายาธาตุน้ำขาวไหมครับ
พี่ชายกินไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เอาค่านี้ด้วยมี30
ขอฟันปลอมไม่ได้
โอ้พี่ทรายกินมาไม่ได้อะไรครับ
แต่กินแต่มัน มัน
โอ้ครับแล้วพี่จ้อครับว่าไงครับ
คนกินเยอะนะครับแต่ว่าสู้สาวๆไม่ได้โดยเฉพาะน้องกิ๊กนะครับ ยอด
อืม
ออก100เดียวนะครับกิน20,000
มาถึงแล้วพี่ตั้มแล้วครับ
เป็นได้
ครับอันนี้ ฟรีแมนแล้วครับ
ครับมีอะไรจะถามไหมครับ
และอาหารครับ
อาหาร
กินแล้วครับ
อ๋อ อร่อยครับอร่อยอร่อยมากเพราะว่า
อิ่มไหมครับ
อิ่มดิ
อิ่ม
สบายนะปิ้งเยอะเพราะที่เหลือลูกสาวปิ้งเสร็จแล้วมันกินไม่หมดโดยพ่อมันกิน
การเมืองหน่อยไหม
ผมยังเป็นฝ่ายค้านอยู่เหมือนเดิมครับ
พี่เก๋ครับ
ว่าไงครับ
อาหารนี่ครับรสชาติเลย
รอตลอด เรื่องอาหารนี่ครับ กินจะอ้วกครับแต่เรื่องอารมณ์นี่กินจะบ้าครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณมาก
ประมาณนี้ครับมันครับ เดี๋ยวเรารอน้องอีกคนหนึ่งครับน้องคนสวยคนน่ารักคนสุดท้าย
ดูอาหารให้มันมีแหละ มันกินไม่หมดโยนมา
สภาพ